ถัดอีกวันหนึ่ง เหมือนผีซ้ำดำพลอย มีคนมาบอกว่าให้ไปถางหญ้าอีกบ้านหลังหนึ่งสองไร่คนใส่แว่นชื่ออะไรก็ไม่รู้ เดินมาเห็นหน้าผมเขาเวทนา ไอ้หนุ่มเอ้ย ตัดไร่เท่าไหร่ล่ะ ผมด้วยความซื่อ ไปตัดบ้านคุณอะไรคุณตั๊ก มยุราไร่ละสามสิบคุณปัญญาเขาตกใจเอ้าทำไมทำอย่างนั้น เอ้าไอ้หนุ่มสองไร่ ให้ไร่ละร้อยโอ้โหผม ในสังคมอย่างนี้ยังมีคนมีจิตใจโอบอ้อมแบบนี้หรือ ใจรีบตัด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 สองไร่ ภายในสามชั่วโมงคนที่ชื่อปัญญาเดินถือเงินมา แล้วบอกว่า ผ่อนเป็นงวดงวดได้ไหม